เพราะว่าล่าสุดนะคะที่นั่นเขาประกาศยกเลิกมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วนะคะทั้งประเทศเลยค่ะถึงแม้จะมีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็ตามค่ะ เมื่อวานนี้นะคะรัฐบาลเดนมาร์กค่ะตัดสินใจประกาศยกเลิกกฎการควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า ภายในประเทศทั้งหมดเลยนะคะโดยหลังจากนี้ไปค่ะประชาชนชาวเดนมาร์กสามารถเข้าไปใช้บริการสถานบันเทิงซื้อขายกินดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ตามปกติค่ะแล้วก็ต้องใช้บัตรผ่านดิจิตอลนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจก่อนเข้าใช้บริการร้านต่างๆอีกต่อไปพร้อมกันนี้ยังยกเลิกการบังคับให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าร้านค้าร้านอาหารหรือระบบขนส่งสาธารณะต่างๆโดยขอให้ใส่เฉพาะตอนไปโรงพยาบาลสถานพยาบาลรวมถึงศูนย์สุขภาพต่างๆเท่านั้นนะคะและก็สามารถไม่ต้องเว้นระยะห่างแล้วนะคะสามารถทำกิจกรรมที่กลับมาจัดได้โดยไม่ต้องจำกัดจำนวนคนค่ะเรียกว่ายกเลิกทั้งหมดเลยค่ะเพียงขอให้ประชาชนเนี่ยตรวจหาเชื้ออย่างสม่ำเสมอนั่นเองที่รัฐบาลเดนมาร์กตัดสินใจแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาประเมินว่าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยไม่ใช่โรคอันตรายร้ายแรงอีกต่อไปค่ะถึงแม้จะมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อระบบสาธารณสุขค่ะประกอบกับอัตราการฉีดวัคซีนที่นั่นเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะประชาชนประชากรของเขาเนี่ยฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และฉีดสามเข็มแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะก็จะเริ่มการฉีดเข็มสี่แล้วนะคะองค์การอนามัยโลกก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะว่าอย่าประมาทกับโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า นะคะไม่ใช่ว่ายอมแพ้หรือว่าจะบอกว่าเขาเอ่อเราจะชนะตอนนี้คืออย่างดีกว่าให้ชะลอชะลอไว้ก่อนจะทำอะไรเขาบอกว่าต้องใจเย็นๆ
อืม